นี่ยังมีศาลเจ้าสมเด็จพระเจ้าตากสิน ในบางคนที สมุทรสงคราม มีคนจีนที่ยังเคารพศรัทธาท่านแล้วก็ตั้งศาลเจ้าขึ้น ช่วงเทศกาลกินเจก็มายกย่อง ชื่นชม ไทเพ้งอ่วงกง ซันเป่า ทำไมเรียกชื่อว่าไทเพ้งอ้วงก็ไม่ทราบ แล้วก็มีจิตอาสาคอยอธิบาย เป็นความรู้ มีหนูน้อยเป็นจิตอาสา คอยอธิบาย
อธิบาย นะ นี่ผู้เก่ง
นี่นะมีคนมาให้กำลังใจ
อะไรนะครับ ขอพอตีกอตีคำสอนเริ่มหมดเลยนะครับ ขอพรแล้วก็ตีระฆัง
เธออธิบายหน่อยสิว่าที่นี่อะไร ที่นี่คืออะไร ศาลศาลเจ้าอะไร
พระเจ้าตาก
สมเด็จพระเจ้าตากนะ อ่ากี่ปีแล้วครับ เธอมาช่วยกี่วันกี่ปีแล้ว
หกเจ็ดวัน
หกเจ็ดวันแล้วเหรอโอ้เก่งมากเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าครับ
เก้าขวบแล้วสุดยอดเลยแล้วนั่นน้องสาวหรือว่าเพื่อน เป็นเพื่อนนะมาช่วยกัน ผิงหวังกง ไท่ผิงหวังกง อืม อันนี้เป็นตัวศาลเจ้าแท้ๆ เป็นที่เคารพสักการะบูชา คนเดี๋ยวนี้มากราบไหว้ก็มักจะขอเลขขอหวยกลายเป็น ค่านิยมที่ เกินออกมาจากวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เน้นการเคารพบูชาบรรพชน แล้วก็มีจิตอาสาคอยอธิบายคอยให้ความรู้ ปักธูปกี่ดอกกี่ดอก อันนี้ก็คือพี่สาวสองท่าน ที่เป็นผู้พาเรามา